นี่เป็นเหรียญที่ใครๆก็ไม่เคยเห็นนะครับเพื่อนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ใครๆนะครับก็ไม่เคยเห็นนะครับเหรียญที่มีตาสัญลักษณ์นะครับกรุงเทพนะครับมหานครนะครับ เป็นเหรียญนะครับเขาเรียกว่า100ปีนะครับโรงพยาบาลกลางนะครับคาดว่านะครับโรงพยาบาลกลางเนี่ยสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลน่าจะเป็น เทวดาขี่ช้างนะครับแบบนี้เลยนะครับทรงช้างแบบนี้นะครับสวยและหายากมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นด้านหน้ากันนะครับว่าด้านหน้านะครับจะเป็นรูปอะไรนะครับ หายากและหาได้ยากแล้วก็หาได้ยากนะครับด้านหน้านี่ครับจะมีเจ้าสองพระองค์นะครับก็คือมีเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับกับเสด็จพ่อรัชกาลที่9นะครับงดงามสง่าแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับถูกพิมพ์ขึ้นนะครับ 24อะไรเนาะอ๋อ100ปีครับอ๋อใช่ครับนี่ครับ100ปีนะครับโรงพยาบาลกลางนะครับสำนักการแพทย์นะครับ ตั้งแต่ปีพศนะครับ2441นะครับถึง2451นะครับ ก็คือครบ100ปีนั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับพร้อมแบ่งให้เพื่อนๆแล้วนะครับเหรียญละ100เดียวนะครับเพื่อนเหรียญละ100เดียวนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับที่ไม่เคยมีนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับเหรียญละ100บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมแล้วนะครับมีน้อยมากๆนะครับใครติดต่อเข้ามาก่อนได้นะครับก็เพิ่มเพื่อนมานะครับเพิ่มเพื่อนแล้วไปดูใต้โปรไฟล์จะเห็น ID และเบอร์นะครับพอเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับก็รีบทักทายกันเข้ามาเลยนะครับของหายากแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเฉพาะคนที่เห็นคุณค่าเท่านั้นนะครับ100เดียวครับ100เดียวครับ